เอาแม่แม่แม่ม้วนชื่อเรื่องไปถึงแล้วแม่น้อม
ไม่นอกไม่นอก
แม่น้อม
อืมคั่วปลาตองขายขูดขาย
อืมหัวปลาตองครับวันนี้ออกออกเนื้อปลา
อืม ขูดเนื้อปลาตองขาย ที่ตลาดสดธาตุพนม
เนื้อปลากายว่าหมูสิหูเนื้อตัวตองหูแต่ไทยอีสาน
อืม ปลาน้ำโขงมาอีกแล้วครับนี
ไปแล้วเอ้ย
่
งูแต่แถวเฮานี่ได้ปลาตองแถวอื่นก็จะยังปลาตองก็เลยสิว่าเด้อ
ที่ว่าเนาะ
จะเอาไปทำซาซิมิครับ
ถ้าที่มีแม่นยังก็บ่ฮู้จักได้ว่านี้
ผมแม่เขาเอาไปลาบซาปลาตองลาบเหนียวครับ นี่ครับการออกเนื้อ
ลาบเหนียวทอดมันปลากาย
ลาบเออทอดเออ
เฮ็ดส่งปลากายก็อร่อยก็แล้วก็เฮ็ดส่งให้ลูกกินก่อนมันหลายบ่ลาบเบิดดอกที่ข้าง
เออ หลายลีแล้วเนี่ยต้องเอาโคกใหญ่หมดเลยนี่นะ
เออบ้านนี่ก็ลาบสองกิโล
เออ
ไม่เพิ่มขับรถแต่เจ้าฉันต้องถูกนี่วิธีเฮ็ดอย่างนี้
เนื้อเพียบเลยเนาะก็บวงคูณเลยเนาะหมดเลยเนาะ
บวงพูดมัน
เออนี่แล้วว่าบวง อืม นี่ครับ
บวงพูด
การขูดเอาเนื้อ
ปลาตองตัวใหญ่สองโลครึ่งเสียอายก็ทิมซ่อนอยู่เฉยอยู่วิธีทำอย่างนี้
อืมนี่ครับ เอาช้อนขูดเอาครับขูดเอาเนื้อ
ช้อนขูดแล้วก็ตำเลย ไม่มีก้าง อร่อยอร่อย
อืม
ผักบัวและผักหอมผักหอมลงเลย
นี่ก็ได้เป็นโคกเลยนี่ก็ดิ
อืม
ขูดแต่เนื้อได้นี่เนี่ยเป็นโคกเลยนี่ก็ดิ
จำนี่กิน
สะอ่อนเนาะ
อืม
เห็ดลูกชิ้นเนาะ
ถูกสิ้น
เมทอดปลากาย นี่ครับ
เพราะน่ะเฮ็ดสมได้มันกิน
อืม
แซ่บสมกระจายน่ะถ้าน้องเล็กเฮ้ยแม่น้อมเฮ็ดบ่ยากว่าจีบออกพวกควักเพิ่นว่า
อืม อืม
เพิ่นไปเฮ็ดบ่จีบเพิ่นก็บ่ออกแล้วจะบ่เอาสันซะก่อน
อืม
เพิ่นว่าเฮ็ดก็ได้หัวนั่นแหละบัดนี้เพิ่น
เนื้องามเนาะขาวคนหล่อนงามครับ
หาคันคันปลาตองโซนก็ขูดบ่ได้นะ
เออบ่
ต้องใส่ตู้เย็นซะก่อนนะ
โอ้ต้องสตรีไปก่อน
ต้องใช้น้ำแข็งก่อน
อืม
มันจะขูดง่ายเนื้อเนื้อมันก็
อ๋อ
เนื้อมันก็แหลว
เออ นี่ครับมืออาชีพครับ
โอ้ยหากินไปหมด
ค้าค้าขายปลามากว่าห้าสิบปีครับแม่น้อมครับ
เออ
ต้องการปลาสดต้องแม่น้อมครับทำให้ด้วย
กว่าร้อยสิบปี
ขอบ